สำหรับตอนนี้นะครับเช่นเคยเราจะมาปรับกลยุทธ์ในการลงทุนในตลาด commodities กันนะครับเริ่มต้นด้วย Gold Future ครับหากใครลงทุนใน Gold Future ครับเมื่อวานเราเริ่มได้ยินความเห็นของประธานเฟดสาขาต่างๆ ออกมาเปิดเผยถึงมุมมองแนวโน้มในการปรับเพิ่มขึ้นของอัตราดอกเบี้ยนะครับเพราะมองว่าการฟื้นตัวอย่างเป็นลำดับของภาคแรงงานสหรัฐรวมถึงภาคเศรษฐกิจอื่นๆ เริ่มที่จะพร้อมกับการปรับเพิ่มขึ้นของอัตราดอกเบี้ยครั้งนี้นะครับแน่นอนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐปรับตัวแข็งค่าขึ้น ก็จะส่งผลกดดันต่อราคา Gold Spot โลกนะครับล่าสุดลงมาคลอเคลียร์อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์นะครับกลยุทธ์สำหรับคุณผู้ชมทำอย่างไรกันดี โดยเฉพาะเหลืออีกแค่วันนี้และพรุ่งนี้ก่อนที่จะปิดทำการไป พูดคุยกันครับกับทางด้านของคุณณัฐฑี จุฑาวรากุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารจากบริษัท Classic Gold Future ครับ คุณณัฐฑีสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับประเมินยังไงดีครับกับ Gold Future กลยุทธ์ก่อนปิดทำการกันในวันพรุ่งนี้ครับ
ค่ะ ก็สำหรับ Gold Future ในช่วงนี้นะ เมื่อวานหลังจากที่มีรายงานการประชุมของเฟดนะคะ
ครับ
ก็จะเห็นได้ว่ามีเจ้าหน้าที่บางส่วนก็ยังให้ความเห็นว่าเฟดอาจจะควรจะปรับขึ้นดอกเบี้ยในช่วงเดือนมิถุนายนนี้กลางปีนี้นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าก็มีแรงขายทองคำลงมาต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ทำให้ราคาทองคำหลุดระดับ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญลงมานะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะก็ถือว่าราคาทองคำนะเรามองว่าควรจะ trading ในกรอบแนวรับแนวต้านนะ แล้วก็น่าจะเคลื่อนไหวในลักษณะที่เป็น sideway นะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เคลื่อนไหวในลักษณะที่เป็น
ครับ
sideway up ปรับตัวขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็ถือว่าแรงการปรับตัวขึ้นของราคาทองคำก็แผ่วเบาลงไปนะ แล้วก็ถือว่าอาจจะหลุดแนวโน้มขาขึ้นในช่วงที่ผ่านมานะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะสำหรับนักลงทุนที่มี long อยู่นะ เราให้จุด stop loss ถ้าราคาทองคำหลุดบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เหรียญนะ ก็ถือว่าราคาทองคำมีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อนะ แต่ว่าอย่างแนวรับของวันนะ เรายังให้ที่บริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เหรียญ แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ
ครับ
แต่ภาพรวมในระยะกลางนะ ถือว่าการที่ราคาทองคำถ้าไม่สามารถกลับไปยืนเหนือระดับ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญได้นะ ก็ถือว่าเปิด channel ขาลงนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงไปบริเวณ
ครับ
low เดิมที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ เหรียญได้ในระยะกลางนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในระยะสั้นก็ยังแนะนำ
ครับ
trading ในกรอบนะ ส่วนแนวต้านนะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ด เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ
ครับ
ส่วนนักลงทุนก็แนะนำว่าทยอยลดสถานะก่อนวันหยุดยาวนะในช่วงเทศกาลสงกรานต์ เพราะว่าโอกาสที่ราคาทองคำจะเหวี่ยงผันผวนในช่วงปิดทำการก็มีอยู่นะคะถึงแม้ว่าปีนี้นะก็ราคาทองคำน่าจะไม่ได้เคลื่อนไหวผันผวนมากนักในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะ
ครับ
แต่ว่าก็ถือว่าลดสถานะไปก็จะค่อนข้างปลอดภัยมากกว่านะ แล้วก็เนื่องจาก ราคาทองคำในตลาดโลกก็ไม่ได้หยุดทำการแบบตลาดบ้านเราด้วยนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่างอย่างกรอบราคานะคะในทองคำในประเทศนะจะเห็นได้ว่าอย่างตอนนี้ค่าเงินบาทก็ถือว่ามีการอ่อนค่ามานะ วันนี้อยู่ แปดสิบสองบาทห้าสิบเก้าสตางค์นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ทำให้กรอบการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในประเทศนะคะ อย่างแนวรับอยู่ที่บริเวณ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท แล้วก็ หนึ่งหมื่นแแปดพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะส่วนแนวต้านจะอยู่ที่บริเวณ
ครับ
หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
ครับขอถามเพิ่มเติมนะครับปัจจัยสำหรับคืนนี้จะมีจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานย้อนกลับไปสัปดาห์ที่แล้วตัวเลขจ้างงานนอกภาคการเกษตรออกมาอ่อนแอกว่าคาดซึ่งวันนี้สวัสดิการการว่างงานก็อาจจะปรับตัวสูงขึ้นเช่นเดียวกันตรงนี้มองเป็นปัจจัยหนุนทองคำในคืนนี้ได้ไหมครับ
ค่ะสำหรับประเด็นตรงนี้นะก็มีโอกาสที่จะสนับสนุนทองคำได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานในสัปดาห์สัปดาห์ที่แล้วก็ออกมาดีนะออกมาที่
ครับ
สองแสนหกหมื่นแปดพัน ตรงนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับการคาดการณ์ไว้ที่ สองแสนแปดหมื่นสามพันรายนะก็ต้องดูว่าจะออกมาดีหรือแย่กว่าที่คาดถ้าตัวเลขออกมาต่ำกว่าที่คาดนะตรงนั้นอาจจะทำให้
ครับ
ราคาทองคำดีดตัวขึ้นไปได้ด้วยค่ะ
อืมครับถือว่าน่าสนใจเหมือนกันมาดูกันหนึ่งสินทรัพย์นะครับสำหรับ เซ็ต ห้าสิบ Index Future ครับวันนี้ก็มีการเคลื่อนไหวบวกได้อ่อนๆนะครับแต่ดูเหมือนว่าเริ่มมีแรงเทขายออกมาเป็นระยะเหมือนกันกลยุทธ์เล่นยังไงดีครับ
ค่ะสำหรับตัว เซ็ต ห้าสิบ นะจะเห็นได้ว่าก็เริ่มมีการอ่อนแรงหลังจากที่ไปติดแนวโน้มบริเวณด้านบนนะคะกรอบขาลงบริเวณ
ครับ
หนึ่งพันสามสิบ จุดนะเพราะฉะนั้นเรายังมองว่าสำหรับตรงนี้นะก็ เซ็ต ห้าสิบ ก็สามารถลองได้เมื่อ มีการปรับตัวลงลงมานะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเรายังมองว่าช่วงนี้เนี่ยแนะนำว่า trading ในกรอบแนวรับแนวต้านก่อนนะเพราะว่าก็ใกล้เทศกาลหยุดยาวเหมือนกันนะแต่ว่าเราให้กรอบการเคลื่อนไหวของตัวอย่าง เซ็ต ห้าสิบ Series M นะในช่วงบ่ายนี้นะมีแนวรับอยู่ที่
ครับ
หนึ่งพันสิบห้า จุดแล้วก็ หนึ่งพันแปด จุดนะคะส่วนแนวต้านจะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันยี่สิบเอ็ด จุดแล้วก็ หนึ่งพันยี่สิบแปด จุดค่ะ
ครับผมวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมาสรุปกลยุทธ์การลงทุนนะครับสำหรับนักลงทุนที่ลงทุนใน Gold Future ก่อนหยุดยาวนะครับช่วงนี้หลายๆคนก็เริ่มบอกว่าอาจจะทยอยปิดสถานะกันออกไปนะครับเพราะแน่นอนว่าตลาดโลกทางด้านของราคา Gold Spot เองก็จะไม่ได้หยุดเหมือนตลาดของ Gold Future ในตลาด ที เฟกซ์ ประเทศไทยนะครับกลยุทธ์วันนี้เน้นลงทุนตามกรอบครับจากมุมมองของคุณณัฐธีให้แนวรับแนวต้านไว้นะครับค่อนข้างน่าสนใจหลังจากทองคำหลุด หนึ่งพัน สองร้อย เหรียญนะครับคุณผู้ชมทางด้านตัวเลขอาจจะอันนี้เป็นของ เซ็ต ห้าสิบ นะครับซีรีส์ เอ็ม สิบห้า นะครับเดี๋ยวขอไปดูกับทองคำกันก่อนนะครับซึ่ง Gold Future เนี่ยหลังจากหลุดที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญนะครับกรอบจะเคลื่อนไหวนะครับอยู่ที่บริเวณโซนแนวรับตั้งแต่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เหรียญนะครับกรอบแนวต้านยังคงเป็นโซน หนึ่งพันสองร้อย และ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ด เหรียญติดตามครับวันนี้จะมีจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานของสหรัฐโทนออกมาอาจจะปรับตัวบวกขึ้นเมื่อตลาดแรงงานส่งสัญญาณอ่อนแอก็จะส่งผลบวกสั้นๆนะครับต่อสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำอาจจะเป็นจังหวะในการราคาเด้งขึ้นมาแล้วไม่ผ่าน หนึ่งพันสองร้อย เหรียญนะครับโอกาสในการกลับมาเป็นทิศทางขาลงระยะสั้นระยะกลางก็เป็นไปได้อยู่และสำหรับกลยุทธ์ในการลงทุนตลาด เซ็ต ห้าสิบ นะครับสำหรับกรอบดัชนียังคงเน้นลงทุนตามกรอบเช่นเดียวกันนะครับแนวรับสำหรับ เซ็ต ห้าสิบ เอ็ม สิบห้า ให้ไว้ตั้งแต่โซนบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งพันสิบ จุดนะครับแนวต้านจะอยู่บริเวณโซนไฮเดิมครับ หนึ่งพั พันยี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันยี่สิบห้า จุดนะครับก็จะเป็นกรอบการเคลื่อนไหวช่วงนี้เอง เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับเราเห็นได้ว่ามีการปรับตัวบวกขึ้นแต่ระยะกลางนะครับยังมีแรงเทขายออกมาเป็นระยะระยะแน่นอนหากตรวจสอบกันนะครับกลุ่มพลังงานวันนี้จากราคาน้ำมันที่ปรับตัวลดลงไปนะครับก็จะส่งผลกดดันซึ่งกลุ่มน้ำมันมี Market Cap ค่อนข้างใหญ่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดนะครับ เซ็ต ห้าสิบ ก็อาจจะอ่อนแรงลงมาใครที่ลงทุนก็ต้องมีวินัยนะครับเน้นลงทุนตามกรอบก่อนที่ตลาดจะปิดทำการในวันพรุ่งนี้ครับ